สวัสดีตอนแลงๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาห่อบักม่วงอีกจ้ะ บักม่วงต้นหน้าบ้านคือเก่านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อันคลิปก่อนๆ เนาะจ้ะ ยายเอ๋เคยมาเฮ็ดคลิปไว้ ยายเอ๋ห่อไว้ 10 ลูกเนาะจ้ะ บัดนี้หลังจากนั้นยายเอ๋ก็มาห่อเพิ่มอีกเจ็ดลูกเนาะจ้ะ รวมเป็น 17 ลูก บัดนี้มื้อนี้ยายเอ๋ก็เลยสิมาห่อเพิ่มอีกจ้ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ซุมหนึ่งยายเอ๋ห่อไว้แล้วนี่ ยายเอ๋ห่อไว้แล้ว หลายหลายลูกอยู่ 17 ลูกจ้ะ บัดนี้ซุมที่มันเหลือนี่ก็หน่วยบักใหญ่เลย ยายเอ๋เลยว่าสิมาห่อเพิ่มจ้ะ พู้นนั่นอยู่เทิง อยู่สูงๆ พู้นก็มีจ้ะพี่น้อง ยังว่ายายเอ๋สิให้ลูกสาวปีนขึ้นไปห่อจักสี่ห้าลูกอยู่ มันก็บ่ได้สูงแฮงหรอกจ้ะ นั่นมันสิมีอันง่าใหญ่ๆ นั่นอยู่ ให้เหยียบตรงนั้น น่าจะถึงอยู่จ้ะพี่น้อง บ่แล้วยายเอ๋ก็สิห่อก่อนจ้ะ เพราะว่ามันค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ 6 โมงแล้ว แต่ว่ามันยังบ่ทันได้มืดปานใด ยังเห็นนั่นแสงตะเว็นแหน่จักหน่อยอยู่ ยายเอ๋สิฟ้าวห่อ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน อันนี้ก็สิเป็นดอกบักชมพู่จ้าพี่น้อง ชมพู่ก็กำลังสิเป็นดอก อันนี้ดอกมันหล่นแล้ว บ่รู้ว่ามันสิติดลูกบ่จ้าพี่น้อง ต้องรอเบิ่งว่าเขาสิติดลูกบ่ หรือว่าลมสิพัดมันหล่นเบิด เห็นบ่ จั่งบักม่วงนั่น บักม่วงนั่นก็หล่นถิ่มบักหลายเลยจ้ะ แต่ว่าก็ซ่างมันเถาะ หน่วยหล่นก็ให้มันหล่นเนาะ ซุมหน่วยมันเหลือเฮาก็จั่งห่อเอาจ้ะ หลายลูกอยู่ ยายเอ๋ห่อรวมกันกับมื้อนี้ก็สิเป็น 25 ลูก ก็สิห่อเพิ่มอีกจัก 10 ลูกอยู่ดอกพี่น้อง มันหลายอยู่พุ้นจ้ะ หน่วยใหญ่ๆ อยู่เทิงๆ พุ้น หลายอยู่ ยายเอ๋ว่าสิห่อเพิ่มไว้ เพราะว่าก็สิได้เอาให้เจ้าของบ้านเพิ่นกินนำเนาะจ้ะเนาะ ของเจ้าของบ้านเพิ่น เฮาก็ต้องให้เพิ่นเก็บไปกินนำ แล้วก็สิให้ยาย นี่ยายอยู่ข้างบ้านยายเอ๋นี่ หลังนั้น แล้วเวลาลาวมีอันผักมีหยัง ลาวก็เอามาให้ยายเอ๋กินเรื่อยอยู่จั่งซี้นะพี่น้อง ลาวก็เอาผักให้ยายเอ๋ บางเทื่อยายเอ๋ก็ซื้อ บางเทื่อลาวก็บ่ให้ซื้อ ลาวก็ให้ซื่อๆ จั่งซี้แหม ยายเอ๋ก็เลยว่า เออ เอาไว้ให้ยายกินนำ เบิ่งบักชมพู่ เป็นอันซอมดอกหลายอยู่จ้ะ นี่ อันเจ้าของบ้านลาวว่ามันเป็นบักชมพู่ อันสีอันแดงๆ แหมจ้ะพี่น้อง บักชมพู่สีแดง ลาวว่ามันแซ่บๆ เด้ ลาวว่า ยายเอ๋ก็สิมาห่อไว้อยู่ดอก เดี๋ยวให้เขาติดลูกติดหน่วยก่อนจ้ะ ตอนนี้ยังเป็นดอกอยู่จ้ะพี่น้อง พุ้นหลายอยู่ พุ้น ซอมดอกอยู่ทางในพุ้นก็มี ห่ออันบักม่วงเสร็จแล้วบัดนี้ ย่างมาเบิ่งกุหลาบก่อนพี่น้อง มีกุหลาบอยู่ต้นเดียวพอได้แยง กุหลาบต้นนี้อันดอกเขาเจ้าทนทน บานเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังบ่ทันได้เหี่ยวอยู่จ้ะ อันดอกนี่บานก่อนหมู่นี่เหี่ยวแล้วล่ะ แต่ว่าทน บานเทื่อหนึ่งอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยจ้ะพี่น้อง ยังว่ายายเอ๋อยากได้มันมาปลูกเพิ่มอยู่พันธุ์นี่ เพราะว่าดอกมันบานทน จั่งอันดอกสีขาวนั่น บานสองสามมื้อก็แห้งแล้ว ก็เหี่ยวแล้ว ต้นนี้กำลังสิเป็นดอก ดอกตูม ดอกสีขาวก็เป็นอยู่ แต่ว่าเหี่ยวแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิตัดมันถิ่มอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเหี่ยวแล้ว เวลาเฮาตัดมันก็สิได้เป็นดอกใหม่ขึ้นมาอีกจ้ะ ดอกบานชื่นก็สมาแห้งแท้พุ้น ดอกบานชื่นที่ยายเอ๋หว่านไว้ปัง 2 อาทิตย์ที่แล้วพี่น้อง กำลังเกิดพุ้น เกิดอยู่หยุมเดียว แล้วยายเอ๋สิหดน้ำอีกอยู่ดอก มันแห้งโพด เดี๋ยวยายเอ๋สิขอหดน้ำมันต้นดอกบานชื่นจักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้อง มันแห้งโพดจ้ะ เดี๋ยวมันสิตายก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า